สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับฮานอยนะคะ ในวันที่สิบแปดนะคะเนาะ มาดูผลฮานอยกันสักหน่อยนะคะเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะออกกันอยู่ที่ แปดเก้าหกนะคะข้างล่าง อ่ะหกเจ็ดนะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ เด่นหกนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราเข้าในชุดเด่นนะคะเนาะก็คือเก้าหกหกเก้านะคะ ส่วนในสูตรนะคะ แอดมีที่เก้าแปดนะคะเนาะ อ่ะเก้าหกแอดไม่ได้เลือกให้นะคะ แอดไปเลือกเก้าแปดนะคะเนาะ ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ ส่วนหกเจ็ดนะคะ อ่ะไม่มีนะคะเนาะแอดมีแค่หกห้านะคะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆมาดูฮานอยปกตินะคะ แปดเจ็ดสองนะคะข้างล่าง อ่ะหกเจ็ดนะคะเนาะ แอดให้เด่นที่เก้ารองห้านะคะ เก้าไม่มานะคะ ในสายรองก็ไม่มานะคะเนาะ แอด ในชุดคัดเน้นๆสี่ชุดนะคะแอดเลือกอยู่ที่หกศูนย์ เก้าแปด หกสาม หกห้าและเจ็ดสองนะคะวันนี้ เข้าเป้าเลยนะคะเนาะ โดนกันไปนะคะวันนี้เนาะ เจ็ดสองนะคะ อ่ะ ถูกกันไปนะคะฮานอยปกตินะคะเนาะวันนี้ อ่ะ ท่านใดตามอยู่ก็จะเห็นนะคะเนาะว่า แอดเลือกให้ที่หกศูนย์ เก้าแปด หกสาม หกห้าและสองเจ็ดนะคะเนาะไปเข้าตัวกลับนะคะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะคะ สองเก้าสี่ข้างล่าง อ่ะศูนย์สองนะคะเนาะ อ่ะแอดให้เด่นที่เจ็ดรองห้านะคะ ไม่มานะคะวันนี้เนาะชุดไม่มานะคะชุดวิ่งเนาะหลุดนะคะ เข้าแค่ชุดเดียวก็คือ ฮานอยพิเศษเนาะ ส่วนในชุดคู่นะคะ เก้าสี่ แอดไม่ได้เลือกให้นะคะเนาะ อ่ะมาอยู่นี่นะคะเนาะ ในชุดแอดเลือกให้อยู่แค่ หกสาม หกห้า หกศูนย์ หกเก้าและสองเจ็ดนะคะ อ่ะวันนี้เราถูกแค่ในชุดเดียวก็คือ ชุดฮานอยปกติบนนะคะก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันในวันที่สิบเก้านะคะ อ่านะคะ วันนี้เราจะมาดูชุดแรกกันนะคะเนาะ ชุดแรกวันนี้เนาะ ที่อาจจะจับวันนี้นะคะ โซนศูนย์มาก่อนเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ และศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์ห้าและ ศูนย์หกนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ มาโซนสายหกกันนะคะ หกสามนะคะ หกสี่นะคะ หกห้านะคะ หกหกนะคะ หกเจ็ด และหกแปดนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนสายหกนะคะเนาะ มาดูโซนสายเจ็ดนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะ อันนี้จะอยู่ในโซนนี้นะคะ โซนต่อมานะคะ สี่แปดนะคะ สี่สองนะคะ สี่สามนะคะ และ สี่สี่นะคะเนาะอ่ะโซนต่อมานะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ เก้าห้านะคะ เก้าหกนะคะ และเก้าแปดนะคะเนาะ โซนนี้นะคะเนาะ อ่ะต่อมานะคะ สามหนึ่งนะคะ อ่ะสามเก้านะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆนะคะแอดขอให้ติดอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยติดกันนะคะขอชุดต่อมานะคะอยู่ที่ สองหนึ่งนะคะ เนาะ สองสามนะคะ อ่ะสองหกนะคะ เบิ้ลเบิ้ลวันนี้นะคะจะติดกันอยู่ที่ สองสาม สองสอง สี่สี่นะคะ เนาะวันนี้นะคะจะติดอยู่ที่ชุดนี้นะคะเบิ้ลเนาะ ท่านใดชอบติดไปได้นะคะ อ่ะนะคะ เบิ้ลเบิ้ลเนาะวันนี้เนาะ มาดูชุดคัดนะคะ วันนี้แอดขอเลือกอยู่ที่ เด่นนะคะ เด่นหกนะคะ รองนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะปกตินะคะขอเน้นนะคะที่ เด่นสามนะคะ รองนะคะ รองศูนย์นะคะ ชุดต่อมานะคะ เด่นนะคะ เด่นสามนะคะ รอง หนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้แอดคิดว่าในชุดนี้นะคะเนาะ มาดูนะคะว่า คัดเน้นๆของเรานะคะ วันนี้แอดเลือกสี่ชุดเหมือนเดิมนะคะเนาะ นะคะ สี่ชุดเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูนะคะชุดคัดเน้นๆของเราวันนี้ได้ชุดที่เท่าไหร่เนาะ มีอะไรมั่งนะคะวันนี้นะคะจะมีอยู่ที่ ศูนย์สามนะคะ สองหนึ่งนะคะ เก้าสามนะคะ หกสี่นะคะ หกแปดนะคะ เก้าสองนะคะ สองแปดนะคะ เจ็ดสามนะคะ และ อ่ะอันนี้แอดก็จะให้เพื่อนๆนะคะเป็น แนวทางนะคะเนาะ และหกสองนะคะ อ่ะ เลขอาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะ เพื่อนๆจะบอกเอ๊ะทำไมมันไม่ใกล้เคียงกับตัวที่เรานั่นเนาะ อาจจะมีบางชุดนะคะเนาะ ชุดที่เราจะเลือกวันนี้นะคะ ขอเลือกชุดแรกนะคะอยู่ที่ติดหกเนาะ หกแปดนะคะ ศูนย์สามนะคะ สองหนึ่งนะคะ เก้าสามนะคะ สองแปดนะคะ และ หกสองนะคะเนาะ แอดขอเลือกอยู่ที่หกสองนะคะ สองหนึ่ง สองแปดและ หกแปดนะคะ เนาะ อ่ะวันนี้ในตารางเราจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเนาะส่วนเลขที่แอดติ๊กไว้เพื่อนๆชอบตามได้เลยนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราก็เลือกเลขนะคะคร่าวๆกันเนาะวิเคราะห์นะคะเนาะ เป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้ส่งเสริมนะคะเนาะ ให้เล่นพนันนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณของฮานอยนะคะสามหน่อยในชุดเดียวเนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณค่ะ